นี่หามาให้แล้วครับที่ดินหนองจอกนะกรุงเทพหนองจอกกรุงเทพมหานครตารางวาหนึ่งไม่ถึงหมื่นไม่ถึงหมื่นจริงๆนะครับเริ่มต้น3ถ้าสดนะผ่อนได้36งวดถ้าสดนี่อยู่ที่ 350,000 40 ตารางวา39 ตารางวาเนี่ย 350,000เป็นเจ้าของได้เลยคุดแดงด้วยไฟฟ้ามีประปามีถมดินให้แล้วอย่างที่เห็นข้างหลังอ่ะเดี๋ยวไปถามคุณครูเอ็กซ์เจ้าของหน่อยว่าเป็นไงบ้างสวัสดีคร
ครับผมสวัสัดีครับ
บ ตารางวาเท่าไหร่นะครับ
โอ้ตารางวาไม่ถึงหมื่นครับ 9,000 กว่าบาท
ผ่อนได้สดได้
ผ่อนได้สดได้ครับ
อยู่หนองจอกจริงนะครับ
ครับ
ไฟฟ้ามีประปามีถนนมีอย่างที่บอกถมดินให้แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าผ่อนนี่กี่งวดครับ
ถ้าผ่อนนะครับให้ไปเลย36งวดครับ
โอ้
3 ปีเต็ม
ถ้าผ่อน36งวดเนี่ย
ๆฮะ
เต็มๆเลยราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
385,000ครับ
แต่ถ้าสดลดมาอีก 35,000สดเหลือเท่าไหร่ครับ
ครับถ้าสด 350,000ครับ
ที่ดินหนองจอกมีจริงนะฮะถ้าคนสนใจโทรหาครูเอ็กซ์โทรหาเบอร์อะไร
ครับ ครับเบอร์ 0814661335 ครับ
อีกสักรอบสิครับ
ครับ 081466